สวัสดีครับพี่น้องครับที่ ลาบเทา นะครับเทศลาบเทา ดีได้เท่ามากนะครับสิลาบ เอามาทั่วให้พักครับ หั่นซะก่อนครับดับแรกหั่นซะก่อน หั่นมาทั่ว หั่นเป็นบาง น้อยๆ มาทัดเอาเท่าให้เบิ่งเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ เป็นจังไดเท่า หั่นหน่อยๆแล้วใส่จานไปก่อนครับ ใส่จานไว้ก่อน ถือว่าเป็นผักแก้มไปในตัวครับพี่น้อง โอเคได้แล้ว ถั่วหั่นเสร็จเรียบร้อย ใส่ผักเกลือจ่าพี่น้องเลย อันนี้ก็เป็น พวก เครื่องเทศครับหอมตะไคร้ ที่มีมะเขือน้ำนะครับผมหั่นไว้เรียบร้อยเบิด หอมก็มี ต้นหอม นะครับมีใบสะระแหน่ ตะไคร้ใส่กันเพิ่มความหอมครับพร้อม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเท่าครับนี่ครับเท่า หรือว่า ตะไคร่น้ำนะครับ ภาษากลางว่าตะไคร่น้ำนี่ซับ ลวกแล้วก็ซับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ซับเรียบร้อยแล้ว นะครับลวกซับเรียบร้อยเบิด สีเขียว สวยสด อันนี้ก็คือ น้ำซุปหรือว่าน้ำป่นผมต้มปลาทูป่น นะครับ ต้มปลาทูป่นไปแล้วนะครับ สุดยอด นะครับ เตรียมของได้เบิดแล้ว นะครับป่นปลาทูกะ พอดีนะครับ มาใส่ เอาก็เอาน้ำ ป่นปลาทูนี่ครับ มาเทลงเลยครับเทลงเท่าที่เราได้ลวกแล้วก็ซับไว้แล้ว เทลงไปเลย นี่ จากนี้ให้เขาคนครับ นะครับคนให้เข้ากัน น้ำมักหลายก็เหลือน้อยเดียวพี่น้อง คนให้เข้ากันนะชิมเบิ่ง ต้องชิมดูรสชาตินะครับ ชิมดูรสชาติพี่น้อง น้ำผงนัว เป็น ผงนัวตักลงไปเลย แต่หลายแสบหลายผงนัว บ่ใส่บ่แสบ จากนั้นเขาก็มาเอาผักที่หั่นไว้นะครับคือ ถั่วฝักยาว ครับถั่วฝักยาว ลงไปเลย มีหมกพริกผมจะเก็บออกก่อน ที่เป็นหมกพริกสดจะเก็บออกก่อนครับ เดี๋ยวลงไป มันจะเผ็ด นี่ครับ ถั่วฝักยาวลงไปเลย แล้วก็หอมเครื่องเทศที่เตรียมไว้ลงไปเลย นะ นี่ครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น อะไรนะ เป็นข้าวเหลืองครับข้าวเหลืองหอมเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมครับ นี่ ชิมมาอีกเทื่อหนึ่ง น้องเอ้ยอย่าบอกไปเลย2 นิ้ว ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กี konpataiban วันนี้มาทำลาบเทา หรือว่าลาบตะไคร่น้ำ ตะไคร่น้ำนะครับ อีสานเฮากินตะไคร่น้ำ บางคนเอิ้นอาจจะเป็นสาหร่ายก็ได้ แบบสีเขียวนะครับ อาจจะเป็นยาอยู่ก็บ่จักเนาะ ใส่แล้ว ลาบเทาอันน่ารับประทานสูตรพ่อใหญ่กี konpataiban ขอบคุณการรับชม ขอบคุณคำแนะนำ และขอบคุณคอมเมนต์นะครับ และขอบคุณเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์หน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ